LINE MAN เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าในสำหรับมุมของพี่เป็นมุมประชาชนเนาะแล้วพี่ก็อยู่คลุกคลีกับหนึ่งคือไรเดอร์และร้านตามร้านค้าพี่รู้สึกว่ามันได้ความรู้สำหรับพี่มากจากที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่ได้เข้าในแพลตฟอร์มพวกเนี้ยพี่รู้สึกว่า
อ่า
LINE MAN เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นของคนไทยคิดมาเพื่อคนไทย
อืม
อย่างตามร้านค้าถ้าอยากจะเติบโตจริงๆอ่ะพี่ก็ขอสนับสนุนเป็นหนึ่งเสียงนะคะว่าให้เลือก LINE MAN เป็นแบรนด์คนไทยคิดมาเพื่อคนไทยหนึ่งเลยคือตอนเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนละครึ่งเนาะคนละครึ่งซึ่ง
อ่าฮะ
LINE MAN ก็ตอบโจทย์พวกเราให้ได้ใช้ในฐานะประชาชนก็คือได้ใช้ได้กินอย่าง100เราจ่าย50โอเคเราโอเคอยู่แล้วเราได้อยู่แล้ว
อืมกับ LINE MAN มันสะดวกสบายกับประชาชนยังไงบ้าง
ใช่กับ LINE MAN จริงๆกับพวกอาหารเดลิเวอรี่น่ะ
อ่าฮะ
คืออย่าง ทุกคนเนี่ยช่วงเนี้ยแบบเขาก็อยากจะอยู่ในบ้านนั่งสั่งนอนสั่งอะเนาะเออสั่งสั่งแล้วก็ LINE MAN ซึ่งเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่สามารถส่งให้เราและที่สำคัญเหมือนเขาทั้งคืนด้วยนะทั้งคืนคุณหิวตอนไหนคุณก็
อืม
คุณเลิกงานมาคุณทำงานแล้วคุณตื่นสายหรืออะไรยังไงคือคุณสามารถเข้าไปแล้วก็สั่งเขาได้เลยก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะคิดมาเพื่อคนไทยเป็นของคนไทยอ่ะ
อืมปกติใช้ LINE MAN บ่อยไหมฮะ
ลูกใช้เวลาหิวอะไรบอกเขาเขาก็เออแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งก็ LINE MAN มาแต่ที่บ้านพี่จะเป็น LINE MAN เข้าเยอะชุมชนเนาะเออเข้าเยอะเข้าทั้งคืนพี่ก็เลยว่าเอ๊ะมันส่งทั้งคืนเหรออะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
แล้วพี่เอ๋มีไหมครับคนละครึ่ง
สมัครหรือยัง
ตัวพี่ไม่มีแต่ลูกๆมีพี่สมัครไม่เป็นเวลาที่สมัครอ่ะมันจะต้องเข้าไปอะไรแล้วซึ่งตัวพี่มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นถ้าไม่ได้อยู่สามีลูกคือทำไม่เป็นละ
เฮ้ย อืม
สแกนซ้ายสแกนขวาอ้าปากลืมตาเลยพี่ไม่ไหวอ่ะ
เออคนก็จะบอกว่าเออไม่ได้ใช้ภาษีตัวเองอะไรอย่างงี้
เออ หรอก็อยากได้นะแต่ว่าลูกได้ทุกคนลูกที่ทำงานสามีได้อะไรอย่างเงี้ยได้ทุกคนก็อิ่มละพอละได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้เรายังอยู่ที่
<laughs>
ชายแดนหรือว่าอยู่กลับมาอยู่บ้านแล้วครับผม
<laughs> พี่ต้องขึ้นชายแดนค่ะพี่ต้องขึ้นชายแดนแต่คือสำหรับตัวพี่ต่อให้พี่อยู่ตรงนี้พี่ก็ยังทำงานอยู่ที่ชายแดนคือไม่ว่าน้องๆทหารอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ส่งตลอดค่ะพี่ส่ง
อืม
อ่า
ตลอดค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างกับกรณีของพี่กันพี่เอ๋มองตรงมุมนี้ยังไงบ้างครับผม
อ๋อ พี่ถามว่าถ้าพี่พูดเลยมากไปเดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างเนาะแต่พี่จะบอกว่าพี่พูดในฐานะพี่เป็นคนจิตอาสาพี่เป็นจิตอาสาเพราะฉะนั้นการทำงานของพี่คือหน้างานพี่กับกันน่ะคือเราเห็นกันเพียงแต่ว่ากันน่ะอาจจะลุยเข้าไปลึกๆพี่อยู่แค่ตรงนี้ถามว่าพี่จะขึ้นไปส่งข้างบนได้แต่ถ้าพี่ขึ้นไปส่งข้างบนแล้วใครจะทำอาหารซึ่ง มันเวลามันฟิตอะวันวันหนึ่งพี่ส่งอาหารเป็น ต่ำเลยคือ9,000กล่อง ต่ำๆนะคะซึ่งพี่ไม่มีเวลาที่จะขยับถ้าเกิดน้องๆทุกคนรู้ว่าพี่ไปทีมนักข่าวไปทำข่าวก็จะรู้ว่า คือพี่ไปถึงตีหนึ่งพี่จะทำงาน จนจบของพี่อะ2 วันไม่ได้นอนอะถ้าคุณมีเวลาว่างคุณต้องรีบหลับตาอะไรประมาณนั้นถามว่าถ้าจะให้พี่พูดถึงเรื่องการคือ ความดีสิ่งที่ดีสิ่งที่ทำพี่ว่าเขาอ่ะ100%ทำไวทำถึงแต่ไอ้เรื่องอื่นๆพี่ไม่รู้ไงใช่ไหมพี่จะพูดในมุมในหน้างานในสิ่งที่ประชาชนพี่น้องชายแดนแล้วก็ทหารได้พี่จะพูดในมุมแค่ตรงนี้ว่าเขาได้อย่างนี้จริงๆทหารได้จริงอย่างตัวพี่เองอ่ะ
อืม
คุณไปเห็นทหารเนี่ยผ้ายางไม่มีอ่ะคุณทนได้ไหมเฮ้ยทำไมไม่มีเหรอเองนอนอย่างนี้เหรอฝนตกอะไรเงี้ยครับอยู่เงี้ยสนับสนุนได้สนับสนุน
สำหรับตัวเราเราสงสัยไหมครับแบบว่าเวลาเราโอนเงินไปแล้วแบบว่าเขาจะไปใช้อะไรยังไง
ไม่อะค่ะไอ้คือเรื่องการโอนเงินสำหรับพี่นะพี่จะบอกว่า วัดน่ะทำพี่เจ็บปวดมาเยอะแล้ว
อืม
พี่ก็ไม่เคยไปพี่ก็บอกหลวงพ่อเอาเงินคืนเลยนะหลวงพ่อไม่ทำตามวัตถุประสงค์พี่เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยว่าพี่น่ะไม่ได้สนใจในเมื่อจิตใจเราอ่ะอยากจะให้แล้วคือ มึงตั้งใจไม่ได้เขาไม่ได้มาบีบคอเราให้บริจาคหรือโอนนะเขาโพสต์ไปเราตั้งใจเอ้ยจุดประสงค์เนี้ยเขาจะเอาไปทำถนนเนี่ยเออโอเคกูจะทำถนนไว้หนึ่งน้อยกูจะทำก็โอนไปก็แค่นั้นพี่ไม่ไปถามนะว่าคุณจะเอาไปทำอะไรแต่อย่างกันอะถามว่าที่เขาทำอะมันเห็นไงมันเห็นนะมันเห็นบังเกอร์เยอะๆตัวพี่เองอะทำกับข้าวอะมือซ้ายถือฝาหม้อมือขวาถือตะหลิวแล้วก็มองว่าลูกทางเนี้ยคืออ๋อทางเนี้ยของไทยแต่ถ้ามาทางเนี้ยมันเป็นของเขมรนะพี่ ชาวบ้านก็จะบอกพี่ก็จะถืออย่างเงี้ยเอาแล้วกูจะไปทางไหนปิ้วปิ้วปิ้วอะไรอย่างเงี้ยคือกลางคืนพี่นอนน่ะกลางคืนพี่นอนน่ะอย่างคืนก่อนน่าจะเป็นปลายเดือนที่แล้วคืนวันเสาร์อ่ะพี่ขาไม่ไหวแล้วที่พี่ก่อนจะเข้าโรงพยาบาล ทุกคนก็เมียผู้ใหญ่อบต.ผู้ช่วยเจ๊เอ๋เตรียมตัวมึงเอากำลังก็จะบอกเด็กๆมึงเอาลังกูโยน6 ล้อเลยนะแล้วรถคันอื่นออกไปให้หมดเหลือ6 ล้อไว้คันหนึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงลากกูขึ้นไปด้วยถ้ามึงไม่ลากมึงก็กูเหลือคือพี่ไปไม่ไหวจะให้พี่ ยกตะกร้ายกของหนีตลอดเวลามันไม่ไหวอ่ะพี่ก็นอนฟังเลยมาก็มาแค่นั้นน่ะถ้านอกเสียจากว่า เขาเรียกว่าอาวุธของมันไม่ได้มาตรฐานอ่ะยิงแล้วปิ้วน่ะตกพี่แต่ถ้ายิงแล้วพูดผ่านกูแน่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่เอกคิดว่าสิ่งที่พี่กันโดนเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งไหมครับผม
พี่ไม่รู้ว่าเขากลั่นแกล้งหรือไม่กลั่นแกล้งเนาะ คือทุกคนตัวเขาตัวที่คนออกมาเปิดเขาก็อาจอยากจะเปิดเผยว่ามันไปทางไหนอะไรยังไงแต่พี่มองว่าคือเราเปิดเผยได้เราตรวจสอบได้เราอะไรได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าในนาทีเนี้ยมึงควรเอาแผ่นดินไทยไว้ก่อนไหม มึงควรมาสู้รบกันเอาแผ่นดินไทยกันหน่อยพอเราสู้รบแผ่นดินไทยได้เป็นของเราเอกราชเขมรไปเขมรรับคาบไทยชนะชู อะไรชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเขาทุกกูเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วจากนั้นมาหยุมหัวกันใครผิดเดี๋ยวกูช่วย อุ้ยสากลโลกเนี่ยใครถูกกูอยู่ข้างคนถูกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนั้นนาทีเนี้ยไม่ใช่มาโอ้โห เนี่ยเรากำลังเสียอะไรไปเนี่ย ความเป็นจริงคือเรากำลังเสียนะคะหลังจากที่ไปเซ็นอะไรกันพี่บอกว่าถ้าพี่มีอำนาจนะ MOU อ่ะพี่ฉีกทิ้งเลยทำไมเขมรมึนน่ะ มันอันนี้มาเขาเรียกอะไรมันผิดเงื่อนไขมาตั้งเท่าไหร่กูมึนมั่งเป็นไรล่ะกูไม่คืนอ่ะจบไหมไม่คืนกูไม่คืน
เรารู้สึกไงว่าสิ่งที่คนเขาออกมาพูดเขาไม่ได้ไปอยู่ชายแดนแล้วเขาไม่รู้ว่าความเป็นจริงว่าพี่กันทำจริงพี่เอ๋ทำจริงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่ามีปากก็พูดไปคนมีปากก็พูดไปแต่บางที ถ้าพี่เห็นพี่ด่าแต่ถ้าพี่ไม่เห็นพี่ก็แล้วแต่แต่พี่มีสิ่งหนึ่ง พี่เป็นคนจิตแข็งพอ พี่เป็นคนประมาณว่ากูไม่ได้ให้ค่าเพราะตราบใดที่มึงพูดมึงไม่ได้หุงข้าวให้กูกินค่ะมึงจ่ายค่าเทอมให้ลูกกูสิกูจะโอ้ยค่าหนูจะไม่ทำแล้วค่ะอย่างเงี้ยได้แต่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่หน้างานไม่ได้อยู่ชายแดนคุณไม่ต้องพูดไม่รู้เขาก็เรียกว่าไม่ต้องสาระ หยุดสาระไม่ต้องรู้บางทีบาทสลึงไม่ได้บริจาคหรอกนอนพร่ำพร่ำพร่ำข้างบ้านเปิดเน็ตให้ใช้มึงก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อันนี้มันก็ไม่ได้นะพี่เลยบอกว่าคนเราอ่ะ คนหน้างานเท่านั้นที่จะรู้จริงอย่างพี่เนี่ยพี่อยู่หน้างานพี่รู้เลยว่าอันนี้5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2รถ กันอ่ะเอายางบังเกอร์ไปลงอ่ะบึ้มบึ้มบึ้มพี่ก็ วิ่งไปดูอ๋อยี่เคยางอะไรเงี้ยบังเกอร์กันมันก็ทำให้ประชาชนและทหารรอดหนึ่งประชาชนคนนั้นคือพี่เพราะเวลามึงยิงกันกูก็เข้าบังเกอร์กันนะกูไม่ได้เข้าบังเกอร์ใครนะ เอาจริงไหมล่ะอันนี้คือเรามองหลักความเป็นจริงแล้วพี่มองว่าถนนหนทางอะไร เอาความจริงไหมพี่ก็ทำถนนทำไมอ่ะ พี่ใช้เงินพี่ด้วย ขอผัวขอลูกขอพี่ขอน้องขอกันอยู่เนี่ยคือ มันจะมีคลิปหนึ่งที่พี่ลงอะไรรถอะไรรถอีแท็กรถอะไรอ่ะทหารออกมาเอาข้าวไม่ได้ฝนมันตกหนักแล้วถนนมันเข้าไม่ได้ก็ต้องใช้รถไถนาเข้าไปพี่เอ๋ก็นั่งไปโคงเคงโคงเคงพอนั้นปุ๊บ อบจ.ไปสั่งหินคุกเลยลง ทำไมอ่ะทำไมทำไม่ได้อ่ะนาทีนั้นช่วยอะไรได้ช่วยเถอะช่วยเถอะ
แต่เขาบอกว่าจริงๆทหารก็มีงบทำไมประชาชนต้องบริจาคให้
ทหารมีงบจริงค่ะอันนี้พี่ก็พูดพี่ก็ฟาดมาเยอะแล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องๆคงจะรอให้พี่พูดแน่ๆเลยมาหลอกเขาเรียกว่ามันน้องๆมาเลาะพี่เตาะพี่แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้พูดเรื่องไลน์แมนเลยอันพี่จะบอกว่า
พูดไปแล้วครับพูดไปแล้วห้าคำตอบครับ พี่เอ๋ย้อนกลับไปดูได้เลยครับพี่เอ๋พูดไปเยอะแล้วครับไลน์แมนเบอร์หนึ่ง
เหรอ พี่พูดไปแล้วเหรอ
ใช่ครับลูกผัวมีคนละครึ่งตัวเองไม่มีคนละครึ่งครับพูดครับทุกคนรู้ทุกคนทราบครับผม
เหรอโอ้ โอเคพี่
เหลืออย่างเดียวเหลืออย่างเดียวพี่เอ๋ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับผม
พี่พูดแล้วนะ เอาโอเคพี่จะบอกถามอะไรนะ
งบทหาร
งบทหารก็มี
งบทหารก็มีพี่จะบอกว่างบทหารนะก็มีทำไมต้องรับบริจาคหนึ่งเลยงบทหารมีจริงแต่งบทหารคุณอย่าลืมนะคะไม่เคยพูดที่ไหนจะพูดตรงนี้เลยว่างบทหารการที่จะทำเบิกสมมุติว่า1 2 3ไอ้3เนี่ยคือพลทหารหน้างานแนวหน้าไอ้2คือคนเบิกไอ้3คือคนที่อนุมัติงบไอ้1เนี่ย1มึงให้2มึงเคยถามไอ้2ไม่ไปถึงไอ้3ยัง อ่ะแค่นี้เองจะคิดอะไรเยอะพี่คิดอะไรไม่ถูกแล้วพี่คิดได้สั้นๆแค่นี้พี่เป็นคนมีสมองน้อยสเต็มเซลล์พี่มีน้อยพี่คิดได้แค่นี้1 2 3คนอนุมัติคนรับอนุมัติคนใช้พี่ถามว่าคนใช้มันไม่ได้เพราะพี่อยู่กับคนที่สามเพราะฉะนั้นพลทหารรากหญ้านู่นนี่นั่นที่พี่อยู่เขาไม่ได้หรอกค่ะเขาไม่ได้ถ้าเขาได้มีล่าสุดพี่ส่งน้ำหนึ่งรถ โทรด้วยเสียงสั่นเครือ แม่ตอนนี้แม่อยู่ไหนแม่ทำครัวลงไหนบอกโอ้ยแม่มารักษาขา แม่ผมไม่เอาอาหารก็ได้แต่ผมขอน้ำขาดอาหารได้แต่ผมขาดน้ำไม่ได้หนึ่งคันรถมึงไป
อืม
ให้อบต.ตรงนั้นจัดการเลยพี่จัดการโอนเงินให้ร้านค้าเลย แค่นั้นเองพี่ถามว่าตัวพี่อะทำคือคนเราอะถามพวกเราทุกคนอะขาดอาหารได้ใช่ไหมแต่เราขาดน้ำไม่ได้นะทหารอยู่หน้างานถามไหมว่า ถ้ามันมีมันจะกล้าขอเหรอมันกลัวจะตายคำสั่งนายคือไม่ให้ขอไม่ให้อะไรแต่นายก็ไม่ได้ลงไปดูคนที่อยู่ข้างบนรอคำสั่ง1 2 3ไอ้รอสองรายงานไอ้หนึ่งถามว่าไอ้สองมันพูดความจริงไหมมันรายงานจริงไหมและไอ้หนึ่งเนี่ยมึงรู้ไหมมึงไม่ได้รู้ไงบางครั้งจะพูดอะไรไอ้หนึ่งมึงลงไปหาไอ้สามเลยจบไม่เหมือนไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเรียบร้อย
การที่เราออกมาพูดแบบนี้เรากลัวไหมคะว่าจะมีปัญหากับทางกองทัพ
กลัวว่า ช่างมันเถอะมันจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะพี่ไม่ได้สนใจแล้วพี่เป็นคนนั่งงานพี่พูดความจริงจริงการที่คนที่เราจะพูดความจริงแล้วมันจะต้องมีปัญหาแต่พี่บอกมีปัญหาก็ทายมาดิถามมาดิถามพี่ตอบแล้วพี่ถามก็ตอบพี่ด้วยเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงถามว่าถ้าพี่จะเปิดให้พี่เปิดเหรอ ให้พี่เปิดแชทไหมพี่ไม่เปิดนะถ้าพี่เปิดตายหากันเป็นเบื่อเลยนะ พี่บอกเลยนะถ้าพี่เปิดตายหาเป็นเบื่อเลยเด้
อย่างที่ผ่านมาพี่เอ๋ได้มีการเปิดรับบริจาคไหม
ไม่เปิดรับเลยไม่เปิดรับเอาเสื้อผ้ามือสองตัวเองมาขายได้20,000 กว่าขอผัว วันครอบครัว Family Day ผัวได้เงินบริษัทนู้นขออย่างเดียวอ่ะ
ก็คือโรงครัวเป็นของเงินเราตลอด
เงินพี่ตลอดเงินพี่ เธอเป็นลูกค้าพี่ซื้อของพี่เจ๊หนูช่วย300
อ่า
เราไม่ให้เลขบัญชีนะมึงมีเลขบัญชีอยู่แล้วไงสารแหน่มึงให้มากูจะรู้ไหมเนี่ยเงินอะไรเนี่ยกูขายของอะไรเงี้ยก็จะด่ากันเจ๊เปิดก็เลยคิดอย่างหนึ่ง เสื้อที่ใส่ให้ทีมงานแม่ครัวเวลาไปไหนเขาจะได้แบ่งอาหารให้กินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่ามึงอย่าไปทำไม่ดีนะเดี๋ยวเขามึงใส่เสื้อกูจะเห็นก็แล้วก็ทำ ร้านค้าเขา คนที่เห็นเนี่ยเขาก็อยากได้เราก็เลยคิดมาทำขายรายได้ทั้งหมดพี่ทำเสื้อไป100 ตัว 29,000พี่ขาย350กูขายแพงซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่แต่เงินพี่เอาไปลงทหารหมด
อืม
พี่ลงทหารเอาความจริงไหม
ครับ
ที่ดินพี่มีอันนึงอยู่เขาเรียกอะไรจำนองเหรอ
อ่า
พี่ของจริงพี่กล้าโชว์ด้วยพี่กล้าเปิดด้วยคนอื่นทำมากล้าเปิดแบบพี่ป่ะ
อ่า
แค่นั้นเองพี่ไม่คุยเยอะหรอก
จริงๆเวลาคนมาบอกว่าพี่เอ๋แบบไม่เปิดรับบริจาคกับเขาจะได้ร่วมอย่างเป็นอย่างนี้
มีก็เห็นไหม
เรากลัวไหมว่ากลัวจะเป็นเหมือนพี่กันมาถ้าเราเปิดรับบริจาค
พี่เป็นตั้งแต่ต้นเลยพี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรพี่ทำของพี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรพี่ไม่เคยเปิด ทุกคนก็จะบอกให้เปิดลูกน้องก็มีสาระนะสาระแน่คือบางทีมีคนมาขอรับบริจาคปุ๊บเอาเลขบัญชีเราไปแปะมึงรับให้ไวแล้วมึงรับผิดชอบเลยนะ
เพราะว่าอะไรเรากลัว
ไม่ได้พี่ไม่เอา ไม่ถ้าจิตอาสาคุณจิตอาสาคุณอันนั้นอ่ะ อย่าดีกว่าเราจิตอาสาทำให้สบายใจตัวพี่พูดปะมันนั่นกับพี่ไม่สนใจนะ ตรงไหนฉันรับบริจาคตรงไหนบอกสิเธอโอนมาตรงไหน ฉันไม่บีบคอเธอโอนมาเหรออะไรเงี้ยไม่มีเพราะฉะนั้นมีแต่ลูกค้าพี่จ้างพี่ไปไลฟ์สดตรงนั้นจ้างพี่ไปขายอันนี้จ้างพี่ทำอันนั้นจ้างพี่โฆษณานี้ อะไรที่ได้เงินพี่ทำแล้วพี่ก็เอามาลง อย่างน้ำเนี่ย พี่ลงไป น้ำรถหนึ่งมัน 9,000 กว่าบาทมั้ง ต่างประเทศ เอ๊ะเธอต้องช่วยทหารเธออย่าทิ้งทหารนะเอาเลขบัญชีมาฉันช่วยไม่ต้องผัวหนูให้แล้วเอาเงินดอกเงินเดือนเพิ่งออกไง ไม่ต้อง
อ่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้มันแบ่งเป็นทีมนู่นทีมนี่เรารู้สึกไงว่าหลายคนก็เข้าข้างพี่กันอยากให้พี่ทันทำต่อแต่ดูเหมือน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันดูบีบคั้นพี่กัน
บางครั้งอ่ะถามว่าลึกๆใจกันสำหรับคนทำงานจิตอาสาอย่างพี่ใจมันก็คงอยากทำเพราะวันๆคืนๆมันก็อยู่กับทหารอยู่กับผู้น้อยมันรู้ว่าทหารผู้น้อยหรือเขาอะไรมันรู้หมดเพียงแต่ว่าตอนนี้มันออกไปมันก็โดนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้ง มันก็ถอดใจนะมันก็ถอดใจคนเราอ่ะตัวพี่เองอ่ะสุขภาพไม่ดีพี่จำเป็นต้องไปนอนวัดไหมพี่จำเป็นต้องไปนอนในบังเกอร์ไหมพี่มีที่นอนนุ่มๆสีชมพูเตียงใหญ่ๆนอนสบายจะตายพี่ทำไมต้องไปอย่างนั้นพี่ ลูกพี่ไปเมืองนอกนะ ไปเรียนโอ้โหกูฉ่ำเลยกูอยู่ชายแดนเลยแล้วทีนี้ลูกคนโตก็จะบอกว่าบอกกับน้องว่าไม่ต้องสนใจแม่นะปล่อยจอยไปเลยเพราะนางไปอยู่ชายแดนแล้ว
มีอะไรฝากถึงพี่กันไหมครับผมให้กำลังใจ
แล้วถ้าฝั่งกันก็ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเนาะแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอในฐานะที่ทำงานหน้างานเนาะคนเราทำงานหน้างานเหมือนกันเป็นกำลังใจให้กันอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แฟร์สำหรับเขาจะตรวจสอบก็ตรวจสอบไม่ให้หมดเลยว่ะไม่ได้จบเนาะแต่เอาเวลาที่ตรวจสอบก่อนที่จะตรวจสอบมึงไปเอาแผ่นดินมาคืนก่อน ก่อนตรวจสอบมึงเอาแผ่นดินมาคืนก่อนหน้าที่ใครหน้าที่มันไม่ใช่ว่าโอ้โหแผ่นดินก็จะเสียเขาเรียกว่าอะไรเราเสียแม่หลวงพันปีเราไปแล้วนี่ยังไปเสียแผ่นดินไทยอีกเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่ะพี่เอ๋ไม่ได้จะฝากถึงคนที่มา ตรวจสอบพี่กันไหมครับและคนที่จะมาเอาเงินบริจาคพี่กันคืน
โอ้ พี่ก็บอกว่าแล้วแต่เถอะแล้วแต่อยากได้อะไรคืนก็ไปทวงคืนกันเถอะตอนแล้วพี่ก็บอกว่าก็คืออยากจะบอกนะว่าถ้าคุณจะบริจาคใครอ่ะอยากจะบริจาคใครอ่ะ จิตใจคุณอยากบริจาคคุณบริจาคไปเลยเขาเรียกเนี่ยเหมือนเด็กๆให้แล้วคืนมาลืนนี้ตายนะ
อันนี้หมายถึงคนที่
เออ
ลอยลอยเหรอลอยลอยเหรอคะ
ไม่รู้พี่บอกเอาคำเด็กๆอ่ะ ให้แล้วคืนมาลืนตายนะอ่ะ
อันนี้บอกใคร
อันนี้บอกว่าถ้าเธอให้ฉันแล้วเธอไม่แบบฉันไม่อายอีกนะ แต่ถ้าสำหรับตัวพี่อันนี้พี่พูดเนาะพี่ไม่ได้พูดถึงใครนะใครอย่ามาโยงพี่นะพี่โยง สมมติมาให้พี่บริจาคให้พี่เนี่ยมีคนมาบริจาคให้พี่แล้วอยู่ๆพี่ก็ทำไปแล้วมาเอาคืนพี่บอกไม่มีหรอกค่ะถ้าอยากได้หนึ่งเศษกากเดี๋ยวรอฉันไปนั่นก่อนนะคะจะได้เอามาให้กากอาหารนะคะ5 หมู่ด้วยเพราะอะไรอ่ะเราทำไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าให้เมื่อกี้เอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาเอาคืนมาโอเคเอาไปมึงเอาไปเงินยังไม่ได้ทำอะไร
เออ
พี่แต่พี่ไม่ติดใจใช่ไหมที่เขาไม่มีชื่อที่เขาไม่ได้เป็นประธานมูลนิธิค่ะคุณกัน
กันจอมพลังไปสู้ไม่มี
ไม่อะถ้ามึงอยากช่วยกันไม่ใช่เหรอ
เออ
มึงอยากช่วยกันไม่ใช่เหรอไอ้กันมันเป็นคนทำหน้างานอ่ะ
เออ
ไม่ใช่อีคนนั้นเป็นคนทำตัวเมื่อไหร่
อ่า
มึงอยากช่วยไอ้กันอ่ะใครก็แล้วแต่ใครแต่สุดท้ายไอ้กันเป็นคนไปทำอ่ะ
อ่า
มันสำคัญไหมในตัวนี้พี่ก็ไม่รู้ไง
เออ
พี่คนบ้านๆไง
เออแต่ยืนยันว่า
ก็เวลาจะโอนมึงก็อยากจะโอนให้กันทำไมไม่ไปขอบัญชีไอ้กันโดยตรงเลยชื่อมันเลย
ใช่
เออจบเลยไอ้กันเอาเลขบัญชีมากูจะโอนให้มึงกูให้มึง
เออ
เอออันนี้สิ
เออ
นี่เราของขึ้นปะ
เออ ฮะ
นี่เราของขึ้นปะคะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาลงที
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
บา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 
อินเสิร์ตตรงกลางครับ
ออกสื่อไม่คำดา
อินเสิร์ตนะคะ